สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวพ่วงข้างครับผม เป็นพ่วงข้างรุ่นใหม่รุ่น 65 คูณ 100ครับ เป็นตัวอัปเกรดครับผมรุ่น Minor Change ครับผมคันนี้มีฝารองท้ายครับ คันนี้ติดอยู่กับ ยามาฮ่าครับผม ยามาฮ่าเทล่าครับอันนี้ติดตั้งอยู่กับยามาฮ่าเทล่ารุ่นนี้พิเศษคือเรามีฝารองท้ายเพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มฝารองท้าย เวลาเปิดท้ายประตูก็จะ อยู่แบบนี้ครับผมจะไม่ร่วงลงถึงพื้น ซึ่งปกติรุ่นเก่าของเราจะเวลาเปิดแล้วตัวฝาท้ายจะร่วงลงถึงพื้นครับผม ตัวนี้ จะเป็นสีแดงล้วนครับคันนี้สีแดงล้วน อันนี้สามารถติดตั้งได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อเลยครับ อย่างคันนี้ก็ติดอยู่กับเวฟไอครับผม สีแดงล้วน อันนี้อยู่กับยามาฮ่าครับ สีดำเขียวครับ อันนี้ติดตั้งง่ายครับ ขับง่ายขี่สบายมือครับ ตัวพ่วงข้างคันนี้สเปคความกว้างอยู่ที่ 65เซนติเมตรครับ 65 นั่นก็คือตรงนี้ครับผม ความกว้างของพื้นที่ใช้งานพื้นที่วางของ ตรงนี้กว้าง 65 เซน ส่วนกว้างทั้งหมดจะอยู่ที่ 93 เซนครับผม กว้างทั้งนอกเลยครับ รวมที่นั่งด้วยจะอยู่ที่ 92 เซน ส่วนความยาวจะยาวอยู่ที่ 1 เมตรครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงประตูท้าย 1 เมตรครับผม 1 เมตรก็คือตัวประตูท้ายจะปิดอยู่แบบนี้ครับผม 1 เมตร ส่วนเปิดออกมาอย่างนี้ก็ จะประมาณ 120 กว่าเซนครับผม แต่ตัวพื้นที่ใช้งานจริงๆก็คือ 65คูณ100 ตัว สวิงอาร์มจะเป็นเหล็กรางน้ำ2 นิ้วครับ ตัวนี้สเปครับน้ำหนักได้ประมาณ 300-500 กิโลกรัมครับผม จะเป็นโช้คใหม่ 1 คู่ครับ ตัววงล้อจะเป็นวงล้อซี่ลวดมือ 2 ขอบ 17 ครับ เป็นวงล้อขอบ 17 ตัวยางในก็จะเป็นยางในมือ 1 นะครับผม ยางในของใหม่เลย แต่ว่าตัวยางนอกครับ จะเป็นยางนอกมือ 2 ตัวนี้จะเป็นยางนอกมือ 2 สภาพก็พอใช้งานได้ครับ สภาพพอใช้งานได้ ตัวดุมก็จะเป็นดุมมือ 2 ลูกปืนมือ 2 นะครับผม เป็นซี่ลวด ตัวซี่ลวดนี้จะเป็นซี่ลวดใหม่ครับสำหรับวงล้อ ตัวโช้คใหม่ครับผม ตัวนี้มีบังโคลนให้ด้วยครับ ตัวเหล็กฐานจะเป็นเหล็ก 6 หุนครับ เหล็กฐาน 6 หุน ตัวที่ยังไม่ได้พ่นสีก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นแป๊บประปาปลายเรียบคาดแดงครับผม ตัวนี้ประปาปลายเรียบคาดแดง อันนี้ก็คือตัวเหล็ก ที่ใช้ในการผลิตครับ ส่วนงานเชื่อมก็จะเป็นงานเชื่อมแก๊ส CO2 ครับผม ตัวนี้ใช้ตู้เชื่อม CO2 เชื่อมครับ ตัวนี้แข็งแรงติดทนนานครับผม นี่ครับผมรอยเชื่อม
นี่หายไปส่งอีกเรื่องนึง
ท่านไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม 095-551-8906 ครับ ตัวนี้ราคา 4,200 บาทครับผม รวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง เราแถมอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยครับผม มีเหล็กชุดติดตั้งเราก็แถมให้ครับผม เหล็กชุดติดตั้งที่สามารถเชื่อมใช้งานได้จนเสร็จเรียบร้อยครับ เราแถมน็อตแถมเหล็กเจาะรูให้เรียบร้อยครับผม ลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับผม สำหรับเหล็กชุดติดตั้งที่เราแถมให้ครับผม อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม ติดตั้งประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ติดตั้งง่ายครับผม ขี่ง่าย อันนี้ติดอยู่กับเวฟครับผม สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 300-500 กิโลกรัมครับผมสำหรับพ่วงข้าง ร้านเราอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งได้เลยครับผม 4,200 บาท รวมค่าจัดส่ง เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ท่านไหนสนใจก็ สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะครับ 095-551-8906 ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ